สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พีแฟนเพจ Ford พระนคร by กุ๊กไก่นะคะ วันนี้น้องไก่มาอยู่ที่โรงแต่งรถก็เรียกว่าโรงแต่งรถของศูนย์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ ตอนนี้นะคะมีพี่พีช่างกำลังทำงานนะคะ เดี๋ยวไก่ก็พาพี่พีมาชมรถที่อยู่ข้างล่างไก่คันนี้ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราชมรอบรอบคันก่อนนะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นรถรุ่นเอ่อ XLT ค่ะ ตอนนี้ช่างก็เข้ามาเปิดประตูนะคะ แล้วก็มีน้องเขา กำลังถ่ายรีวิวกันอยู่นะคะ ตอนนี้เซลล์ทุกคนก็พยายามจะถ่ายรีวิวให้ชมรถช่วยๆกันนะคะค่ะอ่าเดี๋ยวเราชมรถรอบคันกันนะคะว่าเออว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่นะคะรถคันนี้เป็นรุ่นเอ่อ XLT นะคะ ราคาอยู่ที่เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะพี่นะสวยหรูเลยค่ะ ตัวนี้รถเอ่อกำลังจะแต่งนะคะยังไม่ได้ติดตั้งอะไรมากมายนะคะ ที่เห็นชัดเจนก็คือเราติดตั้งล้อให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า ล้อเป็นล้อของอะไรยางของยางของอะไรนะคะพี่เห็นไหมคะล้อเป็นล้อโตๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ อ่าตากล้องไปไปที่ล้อเลยค่ะค่ะล้อนี้นะคะเป็นล้อโตๆแบบนี้เลยค่ะล้อออฟเซ็ตประมาณลบซี่ซี่นะคะ เป็นล้อของ เป็นแม็กของเอ่อแวมไพร์นะคะยางเป็นยางของโอตานินะคะค่ะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ารถกันก่อนนะคะ ว่าด้านหน้ารถเรามีเอ่ออะไรให้ให้ชมบ้างนะคะ ข้างหน้ารถนะคะ ตัวนี้เราเปิดกำโปรงเรียบร้อยเลยนะคะรถยังไม่ได้ล้างนะพี่นะพอรอการแต่งอยู่นะคะ ข้างหน้ารถตัวนี้นะคะเครื่องยนต์เรารับประกันให้ ห้าปีนะคะ หรือว่าหนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นกิโลนะคะ หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เรารับประกันให้หนึ่งปีนะคะ หรือว่าสองหมื่นกิโลนะคะ หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โอเค ตัวกระจังหน้าไรเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ที่เราที่เห็นชัดเจนก็คือว่า อ่ารอค่ะเดี๋ยวเรามาชมรอให้รายละเอียดกันอีกทีนะคะ ซุ้มล้อก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะพี่ตัวนี้มีเปลี่ยนล้อนะคะพี่ล้อตัวนี้นะคะพี่เป็นล้อของโอตานินะคะเป็นยางอ่าเป็นยางของโอตานิค่ะล้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะคะค่ะเอ่อแม็กก็เป็นแม็กของแวมไพร์นะคะสีดำตัดขอบด้วยสีเงินนะคะออฟเซ็ตลบอยู่ที่สี่สิบสี่นะคะ อ่าซีรีส์ยางอยู่ที่ อ่า สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อา ยี่สิบนะคะโอเคปีกนกก็ยังเป็นปีกนกเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ค่ะ ค่ะสังเกตได้ไงนะคะรุ่น XLT นะคะ กระจกด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมอมมาด้วยไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวบันไดข้างรถก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะพี่พามาชมเฉยๆก่อนนะคะ ที่เราแต่งให้เพิ่มเติมก็คือว่าตัว ตัวสติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ ออกแบบได้นะคะ ว่าลูกค้าชอบลายไหนแบบไหนนะคะ สามารถมาคุยกันได้นะคะว่าลูกค้าต้องการแบบไหนบอกเซลล์ได้เลยค่ะ หรือเซลล์จะมาตั้งตกแต่งให้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นคำว่า Ranger นะคะ มาพร้อมด้วยคำว่า Wildtrak นะคะ แล้วซึ่งก็เป็นลายซัดโคนนะคะพี่ตัวนี้นะคะโอเค